สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแชร์ค่ะว่าว่าเพราะอะไรเราถึงจะต้องเข้าร่วมโปรแกรมร้านแถบเหลืองแบบนี้กับ Shopee นะคะ ซึ่งหมูเนี่ยเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมแถบเหลืองกับ Shopee นะคะ หมูขอเรียกว่าโปรแกรมแถบเหลืองนะคะ ใน Shopee เนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง สีด้วยกัน ถ้าเป็นแถบเขียวเนี่ยก็คือร้านค้าเข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีกับ Shopee แต่ถ้าเกิดเป็นร้านที่เข้าร่วมแถบเหลืองก็คือร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมคืน coin หรือว่า Coin Cashback กับ Shopee นั่นเอง คือลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อของเอ่อซื้อสินค้าในร้านค้าเราสามารถใช้โค้ดคืน coin ได้ แล้วลูกค้าเนี่ยพอลูกค้าได้ coin ไปแล้วลูกค้าสามารถเอา coin เนี่ยไปลดสินค้าในการซื้อสินค้าครั้งถัดไป แล้วก็รวมไปถึงสามารถเอา coin เนี่ยไปลดใน Shopee Food ในการซื้ออาหารได้ด้วยนะคะ หมูก็จะมาแชร์ถึงข้อดี อันนี้ต้องบอกว่าเป็นในมุมส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวของหมูเนาะจากการที่หมูเข้าร่วมโปรแกรมแถบเหลืองกับ Shopee มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ไปที่โค้ดกันก่อน เรามาเรียนรู้โค้ดกันก่อน โค้ดสำหรับแถบเหลืองนะคะ เขาจะมีการแจกสองโค้ดอยู่สองช่วงเวลา ช่วงแรกจะเป็นรายอาทิตย์ก็คือแจกตอนแจกวันจันทร์ตอนเที่ยงคืน โค้ดนี้จะเป็นรายอาทิตย์ก็คือจะยิงยาวตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ แต่ว่าโค้ดนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin แล้วก็ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะร้านที่เข้าร่วมแถบเหลืองเท่านั้น ถัดไปจะเป็นโค้ดรายวัน จะแจกทุกๆอาทิตย์ ทุกๆวันอังคาร ก็คือจะได้ coin เยอะที่สุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin แล้วก็ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้จะเป็นโค้ดที่ลูกค้าสามารถกดซื้อได้เลย ไม่ต้องรอเราขึ้นไลฟ์นะคะ ก็ลูกค้าเอาสินค้าของเราลงลงรถเข็น พอถึงวันอังคารปุ๊บลูกค้า เอ่ออยากได้ coin เยอะที่สุด ลูกค้าก็กดซื้อเราในวันอังคาร กดซื้อได้เลยที่หน้าร้านค้าของเราโดยที่ไม่ต้องรอเราขึ้นไลฟ์เนาะสำหรับโค้ดที่เป็นแบบแถบเหลือง เพราะว่าวันอังคารเนี่ยจะเป็นวันที่ลูกค้าได้ส่วนลดเยอะที่สุด แล้วก็ได้ coin เยอะที่สุดนั่นเอง แต่หมูเนี่ยเป็นร้านที่ไลฟ์ด้วย ก็จะได้โค้ดเพิ่มอีกสองโค้ด ก็คือโค้ดที่อยู่ใน Shopee Live นะคะ อัปเดตโค้ดเลยก็แล้วกัน ถ้าเป็นโค้ดณตอนนี้สำหรับทุกร้านค้าจะมีอยู่สองโค้ดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท เช่นเดียวกันสำหรับร้านทั่วไป แต่ถ้าเกิดใครเป็นร้านไลฟ์ตัวท็อป ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนชื่อนะคะ ร้านไลฟ์ตัวท็อปเปลี่ยนเป็นร้านไลฟ์โค้ดโหดแล้วเรียบร้อย หากใครเป็นร้านไลฟ์โค้ดโหด ก็จะได้โค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท เท่ากับในหนึ่งวันเนี่ย ใครเป็นร้านไลฟ์โค้ดโหดเนี่ย สามารถขายโปรลูกค้าได้ถึง สาม สาม โค้ดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หมูเนี่ยเป็นร้านไลฟ์ทั่วไปนะคะ จะไม่มีโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หมูก็จะมีแต่โค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โค้ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะว่าโค้ดที่หมูจะขายได้เนี่ยมีอยู่ประมาณ หก โค้ด หากวันนี้เป็นวันจันทร์สมมุติ หมูก็จะมี สี่ โค้ดให้หมูได้ขายกับลูกค้า หากเป็นใน Shopee Live ก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากลูกค้าอยากใช้โค้ดคืน coin รายอาทิตย์ คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin เนี่ย ลูกค้าก็สามารถซื้อได้เลย ก็คือลูกค้าหนึ่งท่านอะสามารถซื้อสินค้าแบบใช้ส่วนลดหนึ่งกล่อง แล้วก็ใช้ coin cashback หนึ่งกล่องก็ได้นะคะ แต่ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่เขานิยมซื้อสินค้าแบบได้ coin คืนเนี่ยเขาจะซื้อกันวันอังคาร เพราะว่าเป็นวันที่ลูกค้าเนี่ยได้ coin เยอะที่สุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับราคาสินค้าด้วย เราต้องดูราคาสินค้าเพื่อที่เราจะได้เสนอราคาลูกค้าถูกสมมุติว่าตอนนี้ อ่าถ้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 าเมื่อกี้เราอยู่ที่วันจันทร์เนอะถ้าวันจันทร์จะมีสี่โค้ดก็คือใช้ coin cashback ได้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าวันนี้คือวันอังคาร วันอังคารเนี่ยจะเป็นโค้ดเต็มแบบนี้เลย คือลูกค้าจะได้ coin เยอะที่สุดแล้วก็ได้ส่วนลดเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดสูงสุดที่ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเป็นของ Shopee Live ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดสูงสุดแค่ร้อยเดียว ตรงนี้เพื่อนๆเห็นความต่างเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สมมติว่าวันนี้คือวันอังคารหมูขึ้นไลฟ์ขายของ ต้องดูที่ราคาสินค้าด้วยเนาะ เราถึงจะจับโค้ดให้ลูกค้าถูก สมมติว่าโลชั่นของหมูเนี่ยราคาหลอดละสามร้อยเก้าสิบ ถ้าลูกค้าซื้อหลอดเดียวเราอาจจะเสนอ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเป็นส่วนลดนะ ถ้าลูกค้าต้องการเป็นส่วนลดต้องการจ่ายถูก ไม่เอา coin cashback การที่เราจะเสนอขายโค้ดอันเนี้ยเราเสนอโค้ดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท คือคุ้มกว่า ถ้าลดถ้าใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทสำหรับสินค้าในไลฟ์อะคือเขาเรียกว่าส่วนลดมันน้อยอะการใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยได้ลดเต็มที่เลยที่ที่ร้อยหนึ่งเราสามารถเสนอขายลูกค้าได้เลยที่โค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์หากลูกค้าต้องการส่วนลดนะ แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการ coin cashback เราก็เสนอให้ลูกค้าเนี่ยใช้ coin cashback กับเราได้เลยที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin นะคะ หรือเราสามารถเสนอขายลูกค้าได้แบบหลายโปรมากๆ สมมติว่ากล่องแรกให้ลูกค้าใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปก่อนที่โค้ดแรก โค้ดถัดไป หากลูกค้าซื้อจำนวนเยอะ ลูกค้าก็ได้ coin คืนเยอะ หรือได้ส่วนลดมากขึ้น อ๋อหมูขออภัยค่ะ เพราะเอิญว่ามันเตือนแบต <laughs> แบตมันจะหมดนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับมาตรงที่หากสมมติว่าเราต้องการที่จะให้ลูกค้านะคะ ใช้ coin cashback หรือใช้ส่วนลดมากขึ้น แปลว่าลูกค้าต้องซื้อมากขึ้น ถ้าเราถ้าลูกค้าซื้อเอ่อซื้อราคามากขึ้นก็ได้ coin มากขึ้น ซื้อมากขึ้นก็ได้ส่วนลดมากขึ้นนั่นเองสำหรับในวันอังคาร สมมติว่าลูกค้าต้องการใช้ coin cashback ต้องการได้ coin เยอะๆ เราอาจจะเสนอขายลูกค้าที่สองหลอด อยู่ที่ราคาสินค้าด้วยนะ ถ้าเกิดเอาคุ้มใช้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่าลดสูงสุด หนึ่ง หนึ่งพัน บาทเนี่ย ซื้อราคาสินค้าสักประมาณ สี่ร้อย ขึ้นไปตรงเนี้ยจะคุ้ม จะคุ้มเลย หากสมมติว่าลูกค้าเนี่ยใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์กับเราไปแล้ว แล้วลูกค้าต้องการใช้ coin cashback เราก็ อาจจะเสนอขายที่สองหลอดก็ได้สมมติว่าสองหลอด สี่ร้อย ก็ได้ coin cashback คืนไปเท่าไหร่ก็ตาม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 นั้น ตามที่ลูกค้าสะดวกในการใช้โค้ดหรือตามราคาที่ลูกค้าสะดวกที่จะจ่ายกับเราเนาะว่าลูกค้าแบบรับได้ที่ราคาที่เท่าไหร่ หรือ ลูกค้าจะใช้เป็นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยก็ได้ เพราะในวันอังคารน่ะจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่สองโค้ด ตามที่เพื่อนๆเห็นก็คือลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทกับลดสูงสุด หนึ่งพัน บาท แน่นอนว่าการที่เราให้ลูกค้าใช้ส่วนลดของวันอังคารที่ว่าลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันคุ้มกว่า เพราะถ้าใช้ของ Shopee Live เนี่ยมันลดแค่ร้อยเดียว แต่ถ้าใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทสำหรับร้านเข้าแถบเหลืองของวันอังคารเนี่ยได้ลดเกิน หนึ่งร้อย บาทแน่นอน อันนี้เราเสนอขายโค้ดได้เลยนะคะ ถ้าแบบยิ่งสินค้า ห้าร้อย บาท หกร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยเราเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทได้เลย เพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาลดสูงสุดแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นใช่ไหมคะ เราเอาตรงเนี้ยเสนอขายโค้ดได้เลย หรือลูกค้าต้องการใช้ coin cashback อย่างที่หมูบอกเขาก็ได้ coin เยอะสุดในวันอังคารคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin เนี่ยเราสามารถเสนอขายโค้ดลูกค้าได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยอยากใช้เป็นส่วนลดต้องการซื้อของราคาถูกหรือต้องการได้ coin คืน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าตามที่หมูบอกค่ะ ใครเป็น K เป็น K เป็น เค โอ แอล ใช่ไหมคะ เขาก็ในวันอังคารเนี่ยเขาก็จะนิยมเลือกร้านที่เป็นแถบเหลือง เพราะว่าร้านที่เข้าแถบเหลืองเนี่ย วันอังคารเนี่ยเขาจะสามารถขายได้หลายกล่อง เอ่อตามที่หมูได้บอกไปว่าอย่างร้านค้าหมูเนี่ยในวันอังคารเนี่ยหมูขายได้เต็มโค้ดแบบนี้เลย ลูกค้าใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แล้วเอ่อลูกค้าต้องการซื้ออีก สมมุตินะ สมมุติว่าลูกค้าแบบ ต้องการซื้อเยอะๆเซตนี้ สมมุติว่า เจ็ดร้อย ลูกค้าก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทได้เลย มันลดเกิน หนึ่งร้อย บาทอยู่แล้ว หรือจะใช้ Coin Cashback ก็ได้ นอกจากลูกค้าใช้ Coin Cashback วันอังคาร รายวันไปแล้ว หากใช้ Coin Cashback หมดไปแล้ว ยังเหลือ coin สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin วันของของรายอาทิตย์ หากลูกค้ายังไม่ได้กดใช้ไป ลูกค้าก็ใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin ต่อได้อีกนะคะ เนี่ยเราเห็นไหมว่าเราสามารถเสนอขายได้แบบหลายโค้ดหลายต่อมากๆเนาะ แล้วก็วันอังคารมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง โค้ดด้วยกัน แล้วก็เสนอขายสำหรับโค้ดที่ว่าลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทไปก่อน แล้วที่เหลือเราก็ดูเอาหน้างานนะคะ ว่าเราจะเสนอขายโค้ดอันไหนให้ให้กับลูกค้า อย่างที่หมูบอกว่าเราต้องดูราคาสินค้าด้วยว่าราคาสินค้าอันนี้เหมาะกับโค้ดอันไหน หรือว่า coin cashback คุ้มกว่านะ หรือว่าส่วนลดคุ้มกว่า เราก็มีหลายโค้ด มีตัวเลือกให้กับลูกค้าแบบหลายโค้ดแบบมากๆ อันนี้หมูก็เลยรู้สึกว่าเป็นข้อดีในการที่ เราได้เข้าร่วมโปรแกรมคืน coin หรือว่าร้านที่เข้าร่วมแถบเหลืองกับ Shopee นั่นเอง เพราะว่าก็มีหลายโค้ดให้ให้ผู้ขายเนี่ยเสนอขายให้กับลูกค้า แล้วลูกค้าเองก็มีทางเลือกหลายทางเลือกที่ที่ เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ซื้อ คือซื้อเราเราได้ coin คืนหรือว่าได้ส่วนลดเยอะด้วย ก็เรียกว่าเป็นข้อดีของร้านแล้วก็ของลูกค้าด้วย เวลาเราขึ้นไลฟ์เนี่ยเพื่อนๆเห็นเนาะว่าเรามีหลายโค้ดเสนอขายให้กับลูกค้ามากๆ แล้วก็รวมไปถึง วันแคมเปญต่างๆ แบบ สองจุดสอง สามจุดสาม สี่จุดสี่ วันกลางเดือนของ Shopee คือวันที่ สิบห้า วัน Shopee Payday ก็คือทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกๆเดือน Shopee เนี่ยเขาก็จะมีโค้ดพิเศษขึ้นมาสำหรับร้านแถบเหลืองตามที่แบบเพื่อนๆเห็นเนาะ บางทีก็แบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันแคมเปญต่างๆของ Shopee ร้านที่เข้าร่วมแถบเหลืองเนี่ยก็มักจะได้โค้ดแบบนี้ หากร้านไหนขึ้นไลฟ์ด้วยเนี่ยเราก็สามารถมีโค้ดเสนอขายให้กับลูกค้าหน้าไลฟ์ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าใครเป็นแบบเข้าร้านแถบเหลือง ใครที่เอ่อเป็น K เป็น เค โอ แอล ขอไปนะคะคือช่วงนี้ใช้เสียงเยอะเสียงเสียงเสียงหมูเลยแบบแห้งมากๆนะคะเขาก็อาจจะเลือกร้านที่เข้าร่วมแถบเหลืองเนาะเอาไปลงถุงส้มของเขาเพราะว่าอย่างที่หมูบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าร้านเราอะได้ได้อย่างน้อยอะสองถึงสามกล่องกันไปเลยตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการจะซื้อของเรา เยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วต้องการจะแบ่งใช้ส่วนลด Coin Cashback ต่างๆนะคะก็แล้วแต่ลูกค้าด้วยเนาะคือเผอิญว่าอันนี้ส่วนตัวของหมูเวลาหมูไลฟ์ขายของหมูเนี่ยหมูก็อาจจะแบบมีโปรโลชั่นอ่ะมีโปรโลชั่นหนึ่งหลอดโปรโปรสองหลอด โปรสบู่หนึ่งก้อนโปรสบู่สองก้อนหมูก็มีโปรหลายโปรหลายราคาให้ลูกค้าได้เลือกเนาะก็จะประมาณนี้ทางนี้ก็ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านเพราะว่าการขายของแต่ละร้านก็จะแตกต่างกันไปแต่เนี้ยหมูก็มาแชร์ในที่เป็นส่วนของร้านค้าหมูว่าข้อดีในการเข้าร่วมโปรแกรมคืนคอยหรือว่าร้านแถบเหลืองกับ Shopee อ่ะดียังไงก็เป็นความเห็นส่วนตัวของหมูเนาะหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้แต่ว่าการเข้าร่วมโปรแกรมแถบเหลืองของเขาว่าเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียม ถูกหักเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่ตอนนี้หักไปที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เลยเพราะหมูก็ ไม่ ไม่ได้ตามสักเท่าไหร่ก็คือหักเท่าไหร่ก็ก็คือหักไปเพราะหมูก็ยังคงจะต้องเข้าเข้าโปรแกรมอยู่ดีเพราะหมูรู้สึกว่าข้อดีเขาก็มีเยอะอยู่นะคะมันก็ทำให้เราขายได้ ขายได้โอเคเลยแหละเพราะว่าลูกค้ามีทางเลือกตามที่หมูบอกเนาะก็จะประมาณนี้นะคะว่าเราเราต้องเราจะต้องถูกหักเปอร์เซ็นต์จากการเข้าร่วมโปรแกรมกับ Shopee ด้วยนะคะหมูก็มาแชร์ให้เพื่อนๆประมาณนี้นะคะหมูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะถ้ามีอะไรเดี๋ยวหมูจะหาข้อมูลดีๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ